สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว darika namwai รหัสนิสิต 58010370032 เลขที่ 24 สาขาวิศวกรรมโยธาค่ะ กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอในบทที่ 3 นะคะ อัตราส่วนร้อยละ และการประยุกต์ในทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสังคมศาสตร์ 1. อัตราส่วน คือการเปรียบเทียบของสิ่งหนึ่งต่อของอีกสิ่งหนึ่งที่มีหน่วยอย่างเดียวกัน เช่น A ต่อ B อ่านว่า A ต่อ B หรือ A ส่วน B ตัวอย่างนะคะ ปรีชาสูง 150 เซนติเมตร สุชาติสูง 170 เซนติเมตร ดังนั้น ความสูงของนายปรีชาต่อความสูงของนายสุชาติ คือ 150 ต่อ 170 หรือเขียนเป็น 150 ต่อ 170 เท่ากับ 15 ต่อ 17 ในชีวิตประจำวัน เราอาจจะพบข้อความแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณใด ๆ ในสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ 2. นะคะ อัตราส่วนที่เท่ากัน คืออัตราส่วนที่แสดงอัตราเดียวกันนั่นเอง เช่น 3 ต่อ 5 เท่ากับ 6 ต่อ 10 เท่ากับ 12 ต่อ 20 เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างนะคะ จงแสดงอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน 122 ต่อ 180 มา 2 อัตราส่วน โดยใช้หลักการหาร วิธีทำค่ะ 122 ส่วน 180 เท่ากับ 122 หาร 2 ส่วน 180 หาร 2 จะเท่ากับ 61 ส่วน 90 ค่ะ ดังนั้นอัตราส่วนที่เท่ากันกับอัตราส่วน 122 ต่อ 180 ก็คือ 61 ส่วน 90 ค่ะ 3. ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เป็นตัวเลขที่แสดงถึงสัดส่วนของตัวเลขจำนวนจำนวนหนึ่ง เมื่อแบ่งออกเป็นร้อยส่วน ตัวอย่างเช่น 1% หมายถึง 1 ส่วน 100 อาจเขียนเป็น 1% 100% หมายถึง 100 ส่วน 100 อาจเขียนเป็น 100% ค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคนอาศัยอยู่ 1,200 คน 6% ของคนทั้งหมดที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ทำงานในโรงงานสับปะรดกระป๋อง จงหาจำนวนคนที่ทำงานในโรงงานสับปะรดกระป๋อง วิธีทำนะคะ ให้จำนวนคนงานที่ทำงานในโรงงานสับปะรดกระป๋องเป็น x คน อัตราส่วนของจำนวนคนที่ทำงานในโรงงานต่อจำนวนคนทั้งหมดเป็น x ส่วน 1,200 อัตราส่วนดังกล่าวคิดเป็น 6% จะเท่ากับ 6 ส่วน 100 เขียนสัดส่วนได้ดังนี้ค่ะ x ส่วน 1,200 เท่ากับ 6 ส่วน 100 จะได้ว่า x คูณ 100 เท่ากับ 1,200 คูณ 6 ย้ายข้างสมการนะคะ x จะเท่ากับ 1,200 คูณ 6 ทั้งหมดหารด้วย 100 จะเท่ากับ x จะเท่ากับ 72 ค่ะ นั่นคือจำนวนคนงานที่ทำงานในโรงงานสับปะรดกระป๋องเป็น 72 คนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวราเทพหงสกูรหัสนิสิต 58010320110 สาขาวิศวกรรมการผลิต วันนี้จะมานำเสนอโจทย์เรื่องร้อยละนะครับผม โจทย์ก็คือ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมด 2,250 คน วันนี้นักเรียนมาเรียน 1,980 คน อยากทราบว่านักเรียนขาดเรียนร้อยละเท่าใด วิธีทำนะครับ ให้นักเรียนขาดเรียนร้อยละ A โรงเรียนนี้มีนักเรียน 2,250 คน วันนี้นักเรียนมาเรียน 1,980 คน นักเรียนขาดเรียนก็คือ 2,250 ลบด้วย 1,980 คน ก็จะได้จำนวนนักเรียนขาดเรียนเท่ากับ 270 คนนะครับ เขียนเป็นสัดส่วนได้ A ส่วน 100 เท่ากับ 270 ส่วนด้วย 2,250 ทำการย้ายสมการนะครับ ก็จะได้ 2,250 คูณกับ A เท่ากับ 270 คูณด้วย 100 ก็จะได้ A เท่ากับ 270 คูณด้วย 100 หารด้วย 2,250 A ก็จะได้เท่ากับ 12 นะครับ ตอบนักเรียนขาดเรียนร้อยละ 12
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวรรณ จันอุไรค่ะ รหัส 59011015742 สาขาการจัดการโรงแรมค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอตัวอย่างร้อยละนะคะ คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งติดราคาไว้ 32,000 บาท ถ้าซื้อเงินสด ได้ลด 10% ถ้าซื้อเงินผ่อนต้องจ่ายเงินดาวน์ 6,400 บาท แล้วผ่อนส่งอีก 10 เดือน เดือนละ 3,000 บาท ซื้อเงินต้อง ผ่อนจ่ายเงินมากกว่าเงินสดกี่บาทนะคะ วิธีทำกรณีที่ซื้อเงินสดนะคะ คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ราคาติดราคาไว้ 32,000 บาทนะคะ ถ้าซื้อเงินสดได้ลด 10% ค่ะ 10% ก็เท่ากับ 0.1 นะคะ ถ้า ซื้อสดได้ส่วนลด 10% ของ 32,000 บาท เท่ากับ 10% คูณ 32,000 บาท หรือ 0.1 คูณ 32,000 บาทนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 3,200 บาทค่ะ แล้วก็เอาราคาที่ติดประกาศนะคะ ลบกับส่วนลดค่ะ ก็คือ 32,000 บาท ลบ 3,200 บาทนะคะ ก็จะได้ ราคาเงินสดที่เราจะซื้อนะคะ 28,800 บาท เป็นสมการที่ 1 ค่ะ ค่ะสำหรับกรณีที่ซื้อเงินผ่อนนะคะ ซื้อเงินผ่อนต้องจ่ายเงินดาวน์ 6,400 บาท แล้วผ่อนส่งอีก 10 เดือนเดือนละ 3,000 บาท ซื้อเงินผ่อนจ่ายเงินเท่ากับเงินดาวน์บวกเงินผ่อนทั้งหมด ในเวลา 10 เดือน แล้วก็เอา 6,400 บาทบวกกับ 10 คูณ 3,000 นะคะ 10 เดือนคูณ เดือนละ 3,000 บาทค่ะ ก็เท่ากับ 6,400 บวก 30,000 บาทนะคะ เท่ากับ 36,400 บาท เป็นสมการที่ 2 ค่ะ จากสมการที่ 1 และสมการที่ 2 นะคะ ซื้อเงินผ่อนจ่ายเงินมากกว่าเงินสดเท่ากับ 36,400 บาท ลบ 28,800 บาท ก็เท่ากับ 7,600 บาทค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายทิติกรสุธิลำ รหัสนิสิต58010310059สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ปี 2 ครับ ครับสำหรับตัวอย่างที่ 4 นะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียน 1,800 คน นักเรียนที่หนักเกิน 60 กิโลกรัมมีอยู่ 81 คน จงหาว่าจำนวนนักเรียนที่หนักเกิน 60 กิโลกรัมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด วิธีทำให้จำนวนนักเรียนที่หนักเกิน 60 กิโลกรัมเป็น x เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด เขียนเป็นสัดส่วนได้ดังนี้ x ส่วน 100 เท่ากับ 81 ส่วนด้วย 1,800 จะได้ x คูณ 1,800 เท่ากับ 100 คูณ 81 จะได้ x เท่ากับ 100 คูณด้วย 81 ทั้งหมดส่วนด้วย 1,800 ดังนั้นจะได้ค่า x ออกมาเท่ากับ 4.5 นั่นคือจำนวนนักเรียนที่หนักเกิน 60 กิโลกรัม คิดเป็น 4.5% ของจำนวน นักเรียนทั้งหมด
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดามาศรีรหัสนิสิต 58010310010 สาขาวิศวกรรมโยธาครับ สำหรับตัวอย่างที่ 5 นะครับ รถจักรยานยนต์ BMW S 1000 RR ราคาปกติ 820,000 บาท ในช่วงโปรโมชั่นของร้านแห่งหนึ่ง ลดราคาเหลือ 780,000 บาท ทางร้านลดราคาร้อยละเท่าใด วิธีทำนะครับ ราคาที่ลดเท่ากับ 820,000 บาท ลบ 780,000 บาท เท่ากับ 40,000 บาทนะครับ ในการพิจารณาเราใช้บัญญัติไตรยางศ์เข้ามาช่วยดังนี้ สินค้าราคา 820,000 บาท ลดราคาเหลือ ลดราคา 40,000 บาท สินค้าราคา 100 บาท ลดราคาคือ 40,000 คูณ 100 ส่วนด้วย 820,000 เท่ากับ 4.88 ดังนั้นทางร้านลดราคาเหลือร้อยละ 4.88 หรือ ลด 4.88% ครับ
ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ พ่อค้าซื้อเสื้อราคาตัวละ 350 บาท ขายได้กำไร 10% พ่อค้าขายเสื้อได้กำไรตัวละกี่บาท และขายไปราคาตัวละกี่บาท กำไร 10% หมายความว่าลงทุน 100 บาท ขายได้กำไร 10 บาท หรือลงทุน 100 บาท ขายไป 100 บวก 10 เท่ากับ 110 บาท วิธีที่ 1 นะคะ พ่อค้าซื้อเสื้อ 100 บาท ขายได้กำไร 10 บาท ถ้าพ่อค้าซื้อเสื้อ 350 บาท จะขายได้กำไร 350 คูณ 10 ส่วน 100 จะเท่ากับ 35 บาท ดังนั้นพ่อค้าขายเสื้อตัวละ 350 บวกกับกำไรอีก 35 บาท จะเป็น 385 บาทค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ พ่อค้าซื้อเสื้อ 100 บาท ขายไป 110 บาท พ่อค้าซื้อเสื้อมา 350 บาท ขายไป 350 คูณ 110 ส่วน 100 จะเท่ากับ 385 บาทค่ะ ดังนั้นพ่อค้าขายเสื้อได้กำไรตัวละ ก็คือ เอาราคาที่ขายได้บวกกำไรลบกับเงินที่ซื้อมานะคะ จะเป็น 385 ลบ 350 เท่ากับ 35 บาท คือกำไรค่ะ วิธีที่ 3 ค่ะ ได้กำไร 10% หมายความว่าได้กำไร 10 ส่วน 100 ของทุน ถ้าพ่อค้าลงทุนซื้อเสื้อตัวละ 350 บาท พ่อค้าได้กำไร 10% ของทุน จะได้ว่าพ่อค้าได้กำไร 10 ส่วน 100 คูณ 350 จะเท่ากับ 35 บาทค่ะ ดังนั้นพ่อค้าขายเสื้อราคาตัวละ 350 บวก 35 จะเท่ากับ 385 บาทค่ะ ทั้ง 3 วิธีนะคะ ก็จะแสดงได้ออกมาในตัวเลขตัวเดียวกัน ก็ขึ้นอยู่ว่า เราจะนำวิธีใดไปใช้นะคะ ค่ะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ